บรรยากาศร้านดีจังเลยค่ะ ตอนนี้เอ็ดมาอยู่ที่ Kobe Steakhouse นะคะ รู้กันอยู่แล้วเนาะร้านของคุณบอยปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูกันว่าจะขนาดไหนนะคะ ไม่เคยเข้ามากินเหมือนกันนะ คือมาเซ็นทรัลเวิลด์หลายรอบมาก แล้วก็เดินผ่านหลายรอบมาก แต่เราจะมีความรู้สึกว่าพอเวลาจะกินสเต็กที่ไรเราก็ชอบไปแบบ เรารู้สึกว่า ไม่รู้สิเป็นคนหนึ่งเป็นคนไม่กินเนื้อด้วยนะคะพอไม่กินเนื้อปั๊บ มันก็จะปัญหามันก็จะมาทันที เพราะว่าส่วนมากสเต็กมันก็จะเป็นเนื้อใช่ไหม เราก็เลยแบบแล้ววันนี้ก็ไม่ได้สั่งเนื้อด้วยนะ <laughs> สั่งเป็นเซตที่เป็นหมูไปนะคะเดี๋ยวนะ ซึ่งปกติโดยมากร้านเขาก็จะมาที่คุณภาพเนื้อเนาะ แต่อันนี้ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นเมนูอื่นจะอร่อยไหม เพื่อนที่เคยมาทานเขาก็บอกว่าอร่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ มาแล้วอย่างแรกนะคะเกี๊ยวซ่านั่นเองนะคะ ฉันเป็นคนชอบกินเกี๊ยวซ่าแบบนี้มากจริงๆนะเธอ เป็นคนชอบกินเกี๊ยวซ่า ที่มันทอดทั้งน้ำและน้ำมัน ไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่า แต่ถ้าเกี๊ยวซ่าที่ฉันชอบอะ ด้านหนึ่งมันยังต้องนิ่มๆอยู่ไม่ได้แข็งมากไม่กรอบอะแต่ด้านหนึ่งอะมันจะต้องกรอบ นี่แหละ รสแบบมัน เมื่อกี้ไม่ได้กินกับน้ำจิ้มนะอร่อยมาก รสชาติน้ำจิ้มออกเค็มนิดนึงนะคะใครที่ไม่ชอบทานเค็มแต่ความจริงมันควรจะเป็นรสนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็มีตัด รสนิดๆอะไรดีค่ะ จะจิ้มหรือไม่จิ้มก็ได้อร่อยทั้งคู่ ยืนยันตรงนี้ ปกติเป็นคนไม่กินน้ำจิ้มเนาะ แต่นี้น้ำจิ้มแบบอร่อยมากจริง ดีค่ะ อาหารจานหลักมาแล้วนะคะ ค่ะก็เป็นสเต็กหมูคุโรบุตะนะคะมาเป็นเซตนะ ในเซตก็จะประกอบด้วย ตัวสเต็กเองตัวเนื้อสเต็กเองนะคะหมูสิโอ้เนื้อสเต็กแหละติดปาก นะคะมีสลัดนะคะมีข้าวนะคะ แล้วก็มี ซุปแบบญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆจ้า ทั้งหมดนี้259 บาทเท่านั้น ดีงาม โอ้จะถ่ายยังไงให้มันดูครบเนี่ย อ๋อ ค่ะคุณค่ะ อย่างที่สั่งมาด้วยก็เป็น ชาเขียวเย็นนะคะแบบ refill ได้นะจ๊ะ เติมได้ไม่อั้น ไม่ขมอย่างที่คิดนะปกติจะเป็นคนชอบคิดว่าอีเนี้ยมันขมขม คือเป็นคนไม่ชอบ ชาเขียวแบบนี้มาตั้งแต่แรกคือเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปกินร้านแรกที่มันมีเสิร์ฟชาเขียวแบบเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่าทำไมมันขมจัง หรือว่าฉันติดชาเย็นไทยก็ไม่รู้นะ นะคะก็เลยไม่พิศวาสกับชาเขียวเท่าไหร่นะคะแต่อันนี้อร่อยดีนะ ไม่ได้ขมมากขนาดนั้นคือมันยังมีแบบมันไม่ได้มันถึงมันจะไม่ได้หวานก็จริงอ่ะแต่มันก็ไม่ได้แบบขมปี๋จนอีมันกินได้เรื่อยๆ มาลุยที่เป็น อาหารจานหลักกันบ้างขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเริ่มจากสลัดก่อน ทำไมต้องเริ่มจากเครื่องเคียงก่อน ถ้าร้านอาหารไหนใส่ใจกับเครื่องเคียงอ่ะพวกของประกอบเล็กๆอ่ะแสดงว่าเขาต้องใส่ใจเรื่องอาหารจานหลักด้วย อาหารจานหลักมันต้องอร่อย และนี่ก็ สลัดอร่อยดี ไม่รู้ใช้น้ำสลัดทำเองหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่สามารถบอกได้ แต่อร่อย ข้าวนิ่มมากค่ะ มา เริ่มลุยตัวจานหลักดีกว่าเริ่มจากกะหล่ำปีผัดก่อน มันมีความนิ่มอยู่ค่ะ ตัวกะหล่ำแบบมีความนิ่มอยู่ นี่เป็นคนไม่กินเลยถ้ากะหล่ำปีไม่นิ่ม กะหล่ำปีผัดมาแบบกรอบๆจะไม่ค่อยทาน อันนี้โอเค แต่ถ้าเอาจริงๆส่วนตัวก็คือ มันยังจืดไปนิดนึง แต่เขาคงแบบให้เอามาทานแหนมอะเนาะ ทีนี้ตั้งใจทานมาก อ่ะ ไปที่ หมูกันบ้างนะครับ ก็นิ่มดีนะคะ ปรุงรสออกเค็มๆหน่อย จิ้มซอสธรรมดานะ ขอบคุณค่ะ ทำไมรู้สึก เหมือนมันไม่ค่อยเข้ายังไงก็ไม่รู้แปลกๆรู้สึกว่าหมูมันอร่อยในตัวแล้วพอจิ้มซอสแล้วมันแปลกๆแบบนึงนะฮะ เดี๋ยวลองจิ้มแบบอื่นบ้าง ที่มันซอสสุกี้อ่ะ ไปได้ แต่ซอสขาวที่มันมายองเนสอ่ะ เห่ยๆอ่ะ แต่ซอสที่เป็นต้นหอมต้นกระเทียมนะ มันดูจะตัดรสสุด แต่อร่อยนะ อันเนี้ย ในบรรดา3ซอสที่เขาให้มาค่ะ ซอสส้มบูที่เหมือนสุกี้ ซอสที่เป็นต้นหอมต้นกระเทียมอย่างเงี้ย ค่ะกับซอสสีขาวอันเนี้ยที่เหมือนมายองเนสอ่ะ อันเนี้ย ไม่รู้ดีมัน คือมันจืดมัน พอมันไปกับ ตัวเนี้ยที่มันก็มีความมันความเค็ม มันอาจจะดูเหมือนเข้านะแต่ไม่รู้ดีมันดูเหมือนเอฟกินเข้าไปแล้วเอฟรู้สึก เฉยๆอะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเข้าอะ รู้สึกเหมือนแบบ ก็กินหมูใส่ครีมอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สึกว่า มันไปกันได้แต่อย่างใดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเฉยๆ ในเซตยังมีผลไม้นะกับ ที่เป็นชาด้วยนะจ๊ะที่รัก มาตัวสุดท้ายที่เขาให้มาเป็นซุปนะฮะ ซุปเขาปรุงออกมาได้รสกลางๆค่ะอร่อยดี เพราะฉะนั้นดิฉันก็คงจะรื่นเริงกับมื้อนี้ต่อไปค่ะเพราะว่า จากของที่ให้มาอร่อยอร่อยแทบจะทุกอย่างก็จะมีซอสนิดหน่อยที่มันเอ็ดว่ามันดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แต่เอ็ดว่าอย่างอื่นมันโอเคหมด คือตัวสเต็กจริงๆเนื้อจริงอร่อยมันตัวหมูอร่อยที่ตัวมันเองอยู่แล้วจริงๆ นะคะชอบมากเอ็ดชอบโดยส่วนตัวเลยแหละ ชอบเลย เลิฟๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไป นั่นก่อนนะคะใครชอบนะคะหรือว่าอยากมาอุดหนุนนะคะก็ Kobe Steakhouse ทุกสาขานะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนั่งกินไปเรื่อยๆ นี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะบ๊ายบายจ้าทุกคน See ya.